เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากรัฐบาลนะครับวันนี้เขาได้เปิดช่องทางในเรื่องของการแจ้งเบาะแสนะครับและก็ร่วมกันเฝ้าระวังการใช้จ่ายงบประมาณในพระราชกำหนดกู้เงินนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารหรืออยากจะเรียนรู้กับเราวันนี้คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันนะครับเพียงแต่ท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับสำหรับช่องทางการแจ้งเบาะแสและร่วมกันเฝ้าระวังการใช้จ่ายงบประมาณตามพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเพื่อความโปร่งใสในการตรวจสอบได้ของการใช้จ่ายงบประมาณเงินกู้สำหรับแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด -19 ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2563 ที่ผ่านมา วันนี้เนี่ยคณะกรรมการอำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติได้กำหนดกลไก 4 ด้านด้วยกันในการเฝ้าระวังการใช้จ่ายงบประมาณของพรก.กู้เงินในฉบับนี้นะครับซึ่งประกอบไปด้วย 1. การเฝ้าระวังและแจ้งเบาะแส 2. การป้องกันและลดโอกาสการทุจริต 3. การตรวจสอบข้อเท็จจริง 4. การดำเนินการมาตรการทางปกครองวินัยและอาญานะครับพร้อมกันนี้เนี่ยเขาได้เปิดช่องทางสำหรับประชาชนทั่วไปให้มีส่วนร่วมโดยสามารถแจ้งเบาะแสร้องเรียนรวมถึงการตรวจสอบโครงการการใช้จ่ายตามพรก.เงินกู้ได้ทางเว็บไซต์ www.pacc.go.th หรือโทรสายด่วน 1206 เพื่อสร้างความโปร่งใสและความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมพบเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตในเรื่องการใช้จ่ายเงินตามพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับก็สามารถแจ้งเบาะแสได้นะครับทางเว็บไซต์ www.pacc.go.th หรือโทรสายด่วน 1206 นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ